สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยรวมเนาะ หวยฮานอยรวม ของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง ตุลาคมถูกต้องเนาะ โอ้ วันนี้ปังมากเลยนะคะทุกคน เสียงแหบเสียงแห้งหมดเลยนะคะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะคะ แอดเจ็บคอมาก โอ้โห ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดรอดฝั่งนะคะ ก็พิจารณากันดูก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ มันก็มีวันเข้าวันหลุดค่ะ หวยบางวันก็ปังสุดยอด อุ้ยตารางนะคะ กวาดเรียบเลยนะคะ บางวันก็แป๊กนะคะ โอ้ อันนี้แอดกลัวมันตามตูดเราจังเลยนะคะ พวกนี้ตามตูดเรา ไม่รู้จะไปออกหวยไหนค่ะ ไม่มาเลยนะคะ ตัวประหยัดงบก็ขออภัยนะคะ ประหยัดงบไม่มาเลยนะคะ วันนี้ ไปแตกหวยอื่นหมดนะคะ ไปแตกหวยอื่นหมดฮานอยไม่มานะคะ ก็ใครชอบก็ลองติดไว้นะคะ ใครชอบก็ลองติดไว้ แต่ว่าพรุ่งนี้มันก็น่าจะมีอยู่ละค่ะ ตัวเจาะของพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็พิจารณากันดูก่อนนะคะ วันอาทิตย์แถมเป็นวันพระด้วยนะคะ วันอาทิตย์แถมเป็นวันพระนะคะ เก้าหก ก็มาแล้วเนาะเลขทูปนะคะ เก้าหกหกเก้า นี่มาแค่หน่อยเดียวนะคะ ไม่แตกสามตัวค่ะ หกเก้าเก้า เก้าหกหก นี่เป็นหวยที่ถือว่าแตกยากนะคะ แอดไม่ค่อยเห็นแตกค่ะนานๆทีนะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ ตัวเด่น ตัวเด่นเนาะ สาม สี่ ห้า บางท่านไม่ต้องเลือกตัวเด่นตามแอดก็ได้นะคะ เพราะว่าแอดจะให้ตัวหน้าอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ สาม สี่ ใครชอบ สี่ ห้า ไป สี่ ห้า ใครชอบ สาม ห้า ไป สาม ห้า อย่างนี้ได้เลยนะคะ มันชัดไหมคะทุกคน ถ้าไม่ชัดยังไงก็บอกด้วยนะคะ ก็มาดูกันนะคะ แอดเจาะเข้านะคะ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้า สอง สาม สาม นี่ก็ไอ้นี่นะคะ ยกขึ้นมาเฉยๆนะคะ สอง สาม สาม เลขตุด เจ็ด ห้า เก้า ห้า นะคะ สาม หก สี่ เก้า นะคะ อันนี้คือตัวที่แอดเจาะเข้านะคะ อันนี้ฟุกค่ะ สาม เก้า นะคะ นอยกิจ นอยปกติ นอยพิเศษ นอยกิจ นอยปกเนาะ โอ้ย แตกนอยปกดีใจกว่าอะไรก็นอยปกตินี่แหละค่ะ สายรูดนะคะ สายรูดเด้งยับ แอดอยากให้มันเป็นอย่างนี้ทุกวันจังเลยนะคะ ทุกคนอยากให้มันเป็นอย่างนี้ทุกวัน อันนี้ก็ อันนี้พวกนี้ตามสูตรนะคะ อันนี้เป็นเลขประหยัดงบนะคะ มัน มันไม่มาเนาะ นี่ สี่สาม มันมาตัวนะข้างหน้านี้นะคะ สี่สามศูนย์ มา สี่สามเก้า เนาะ นี่ เก้าสี่ห้า นะคะ ในตารางนี้ ในตารางนี่ก็คือเนี่ยค่ะ เลขในสูตรเลยนะคะ ตาราง พวกรอบนอกนี่ตามใจฉัน เราแอดก็หาจับเพิ่มเติมให้นะคะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เลขของแอดนี่แอดจะติดไว้ทุกรอบเล่นประจำนะคะ กว่าจะมานะคะ ก็ใครชอบด้วยก็ไปพิจารณานะคะ นานๆแอดจะลงให้ทีนะคะ นานๆลงให้ที อันนี้ก็คือเลขบ้านเลขรถนะคะ เลขบ้านเลขรถ ส่วนสองตัวนี้ก็คือเลขรถแล้วก็เลขอายุตัวเองแค่นั้นล่ะค่ะ เลขรถแล้วก็เลขอายุตัวเอง สงสัยแอดจะได้เพิ่มสามหก สามเก้าเข้าไปอีกนะคะ ปะเท่าค่ะกว่า ถ้าใครยังชอบอยู่ก็ลองตามนะคะ ส่วนตัวแอดก็แอดก็ว่าแอดจะตามอีกนะคะ เพราะว่าเห็นมันชอบตามตูดนะคะ แต่ว่ามันมีตัวเจาะของของวันที่ยี่สิบสองอยู่เนาะ โอ้แตกยับ อันนี้สี่สามในตารางนะคะ มาดูในตาราง ตารางเข้าเจ็ดเก้าห้า สี่เก้าห้า สามสี่เก้า สามสี่สาม สี่สาม เก้าห้า สี่เก้า เจ็ดห้า สามหก นะคะ ตารางก็คือฮานอย ฮานอย อันนี้ก็เข้านะคะ นี่สามสี่สาม สองเจ็ดหนึ่ง ทุกคนเห็นไหมตัวเน้นเราเนี่ย สองเจ็ดหนึ่ง ไปลาวพัฒนา เอ้ย ไปนอยพัฒนานะคะนี่ สองเจ็ดหนึ่ง ไปนอยพัฒนาเลยนะคะนี่ ตัว ตัวเน้นๆของเราเมื่อวานเลยนะคะ ตัวเน้นๆเลยเม็ดเดียวเลยนะคะ ตัวที่แอดดอกจันให้ก็คือตัวเม็ดเดียวสามตัวนะคะ แต่ว่าแตกยากมากค่ะ ขนาดให้สี่คู่ยังไม่มาเลยนะคะ วันนี้แอดยกยอดสามตัวของวันที่ยี่สิบเอ็ดมาด้วยนะคะ แอดยกยอดสามตัวของวันที่ยี่สิบเอ็ดมาด้วย เดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะคะ แอดยกยอดมานะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็จัดนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่าน เดี๋ยวเห็นแอดกรีดการ์ดแล้วเดี๋ยวหาหวยไม่เจอนะคะโอ้ยเขียนไปเขียนมาตัวหนังสือ เลขทูปก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะส่งท้ายสามตัวไหมนะคะ แต่ว่ายากมากเลยค่ะ แตกยากมากนะคะ หกเก้าเก้า อาทิตย์นี้เราคงจะไม่ปังเลขทูปแล้วนะคะ นอกจากเลขแปลงนะคะ ตรงๆก็ได้ ได้ดาวี ดาวีนะคะ ได้พวกหุ้นมากกว่านะคะ นอยนอยยังไม่ได้เลยค่ะ นอยได้แต่หกเก้านะคะ หกเก้า สองตัว สองตัวก็สิคุ้มเอามาดูของวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง วันพระนะคะ แอดก็ไม่ได้เขียนให้นะคะ วันพระนะคะ หกเจ็ดแปด ทุกคนเอาอีกแล้วค่ะ หกเจ็ด ค่ะ แอดมีปัญหากับหกกับเก้ามากเลยนะคะ ช่วงนี้แอดกลัวมาก เพราะว่าพวกสูตรนี้มัน มันมาเก้านะคะ แอดก็ มีปัญหากับหกเก้าตลอดเลยค่ะแอดอะทุกคน ใครที่จะไปด้วยก็พิจารณาหน่อยนะคะเพราะว่าศูนย์ให้มาที่หกเจ็ดแปดนะคะ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดนะคะเราจะรอดปลอดภัยกันไหมนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง อันนี้ก็ตัวตัวในตารางเมื่อวานเนาะตัวในตารางเมื่อวานเนี่ยค่ะ ตัวตัวประหยัดงบนะคะหก หกหนึ่งเก้าหนึ่ง หกสองเก้าสองพอดีมันมีในตัวจอแอดก็เลยวงกลมให้นะคะเผื่อใครที่จะตามเหลือเจ็ดแปดนะคะไม่ได้ยกยกมาแต่ในตารางมีเจ็ดแปดด้วยนี่ แอดก็จะตามของแอดนะคะเอาพิจารณากันดูทุกคนมันฮานอยมันไปหลายตัวค่ะอันนี้ก็คือชุดที่แอด ให้เลยนะคะประหยัดงบ ประหยัดงบศูนย์สามยังอยู่ในกรอบนะคะศูนย์สามยังอยู่ในกรอบประหยัดงบอีท่าไหนไม่รู้ตายเลยค่ะ มาดูในตารางนะคะหกหนึ่งแปดนะคะหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองนะคะหกหนึ่ง หกเก้าหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองนะคะหกเจ็ดแปดหกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดหกหนึ่งศูนย์นะคะ สอง เจ็ดแปดสองเจ็ดศูนย์สองหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้แอดก็แทนค่าหนึ่งกับศูนย์ให้นะคะแอดแทนค่าหนึ่งกับศูนย์ให้ มันก็จะแตกอย่างก็ขอให้มันแตกอย่างนี้ทุกวันนะคะในกรอบในตารางทุกคนจะได้จับทางถูกแต่วันนี้แอดดีใจที่สุดก็คือ มันแตกเอ่อรอบปกตินะคะรอบปกติเป็นรอบที่ทุกคนอยากถูกมากนะคะ รอบปกติเนาะ ดีใจกว่าอะไรก็คือมันแตกในกรอบนะคะในกรอบแล้วแตกในปกติในกรอบก็หมายถึงที่แอดจับให้ในสูตรนี้แต่ว่าในตารางทุกคนเอาไปวินจับเองได้เลยนะคะเอาไปวินจับกันเองได้เลยนะคะไม่ต้องตามแอดในนี้ก็ได้หรือจะเอาในนี้แล้วก็มาเพิ่มมาเพิ่มวินเพิ่มเอาในนี้ก็ได้นะคะสามตัวรู้สึกว่าจะเข้าเข้าเข้าบ่อยแล้วนะคะช่วงนี้ แอดรู้สึกว่าจับได้ถี่ขึ้นนะคะโอ้ยเมื่อก่อนห่างกว่านี้เยอะนะคะ ก็ดีค่ะขอให้เข้าเข้าปังๆทุกวันนะคะไออีสามตัวนี้มันสามารถทำเป็นสามตัวได้นะคะอันนี้ชุดเน้นน่าทำสามตัวนะคะชุดเน้นนี่ น่าจับทำสามตัวนะคะ นี่ชุดประหยัดงบนะคะ ชุดประหยัดงบก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะอันนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะตัวของศูนย์สามนะคะ อันนี้ของหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดก็จะเป็นตัวนี้นะคะหนึ่งเจ็ดตัวนี้อันนี้ของศูนย์เก้าศูนย์สามนี่เป็นของตัวนี้ แอดก็แทนค่าแทนค่าด้วยนะคะเป็นตัวนี้นะคะ สี่หนึ่งเจ็ดแอดก็แทนค่าสี่ศูนย์เจ็ดด้วยนะคะเสียล่ะ เฮ้ยแอดแทนค่าแล้วนะสี่ศูนย์เจ็ด ไหนวะ อ๋อ นี่ไงสี่ศูนย์เจ็ด โอ้ยตา แล้วก็แปดเก้าใช่ไหมคะ ก็คือนี่เลย แปดเก้าสี่ แล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหก เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ แอดก็แปลงออกมาแล้วค่ะ แปลงออกมา เจ็ดเก้าหก แปลงออกมา สี่คู่นี้นะคะสำหรับตัวประหยัดงบนะคะ แอดเอาสามตัวตัวประหยัดงบให้ทุกคน ทุกคนว่าตัวไหนเน้นๆก็ตัวนี้ค่ะ เก้าศูนย์สามนะคะ นี่แอดแปลงเองนะคะ โอ้ยแอดก็กลัวไอ้เก้าไอ้หกสี่ศูนย์ ศูนย์หกสี่นั่นเองเนาะโอ้ยแอดตามอยู่ได้เลขฝันแอดนั่นค่ะทุกคน เนี่ยหกหนึ่งเจ็ด โอ้ยตรงกับเลขฝันข่อยพอดี หกหนึ่งเจ็ด เอาแนวทางก็มาแบบนี้นะคะ ทุกคนเอาไปพิจารณาดูนะคะ อันนี้แอดยกยอดจากของเมื่อวานมานะคะ ของวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ ทั้งในตารางแล้วก็ตัวเน้นของเรานะคะ ในทั้งในตารางแล้วก็ตัวนี่อันนี้คือตัวเน้นเนาะแปดหกหนึ่งนะคะ มันอยู่ในตารางพอดีแอดก็เลยไม่ได้เขียนมาเพิ่มนะคะ อันนี้แอดปากกาสีน้ำเงินนี่แอดยกยอดของวันที่ยี่สิบเอ็ดมานะคะ เอามาไม่หมดหรอก อันอันอันสีดำนี่ของวันที่ยี่สิบสอง เขียนไปเขียนมาก็เนี่ยค่ะแอดแอดคิดว่ามันน่าจะตามตูดนะคะสามตัวในกรอบในตารางน่าจะมาอีกแอดก็เลยยกยอดมาค่ะ แต่ว่าไม่รู้มันจะมาไหมนะคะ เอาทุกคนก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ อันนี้สำหรับแนวทางหวยฮานอยค่ะสามตัวก็คือในสูตรก็คือในตารางเลยนะคะสามตัวรอบนอกคือตามใจฉันหรือว่าถ้าจะประหยัดงบวัดดวงก็ลองที่แอดวงกลมให้แต่ว่ามันไม่เข้าเลยค่ะเผลอไม่ได้จริงๆเลย สามตัวถูกยากทุกคนหวยมีเป็นพันตัวเนาะแค่นี้แอดก็ดีใจแล้วละค่ะแต่ว่าหวยมันจะหลายตัวหน่อยนะคะถ้าชอบก็จัดลองดูค่ะลองดู โอ้ยถูกทีคุ้มเลยสามตัว เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะอันนี้สำหรับแนวทางหวยฮานอยของงวดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองเป็นวันพระนะคะทุกคนเป็นวันพระด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ ลืมอะไรเนี่ย